นี่ลูกค้าตัวน้อยเรามาจัดไป2ถุงเลยครับวันนี้ จัดไป2ถุงเลย โรงเรียนปิดเทอมครับช่วงนี้ นี่
ใส่เผ็ดเยอะนะ
อันไหนล่ะ
สีขาว
ของไอพี่ตัวไหนนี่เหรอโอเค เอาน้ำตกนะ โอเค
มีเย็นตาโฟไหมครับ
ไม่มีครับผม มาน้ำมันให้มา เอาถ้วยกันไหม
ไม่ครับ
ไม่เอาถ้วยนะ เอาตะเกียบหยิบตะเกียบเลย หยิบตะเกียบเลยอ่ะ
ตังมาเอาที่หนูนะ
โอเคมา น้ำมันให้ โอเค90 บาท
รอนะ
เดี๋ยวค่อยบอกนะเอามาให้ไป
เอาตังถือเดี๋ยวจะตังนะ
นี่นะ นี่ เป็นไงล่ะ เอาหมูหรือเอาพ่อค้า
โอ้ยเอาหมูค่ะ
เอาหมูนะ
โอ้ยตาย
<laughs>
ไม่หลุด TikTok ก่อน
บ่มักกดเงินแต่มักกดคอนี่ครับ แม่นบ่
มากดโอนเลยไม่เห็นกด
<laughs> ไม่กดออก
เลย
แกกดออนตลอดนะ ไม่กดแต่บุหรี่ เพราะมันกดไม่ได้ <laughs> ทำไมเรามาโกนหัวมาสั่น
ไม่ชอบกด แต่ชอบกดคอ
ตาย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 
ไปโกนหัว
เราชอบหรือเปล่า
บอ
ไม่เชื่อดอก
ไม่รู้จักอ่ะคืออะไรไม่รู้จัก
ตอนนี้เรากำลัง โดนโจมตีเครื่องปรุงอยู่นะครับ โอ้ ขนาดเครื่องปรุงก็ยังสิบุฟเฟ่อยู่เตี้ย
บุฟเฟ่ทุกอย่าง
บ่ได้ซื้อเนาะ
ร้านนี้บุฟเฟ่
พอขับ แต่พอขายวะ ลงข้าม
พ่อค้ากับบุฟเฟ่คือกันสิกินอยู่บ่
บอกว่าไม่ลงข้าม
เออ
ถ้าหอมมันสีบ่มีแห้งกับว่าเนี่ย
เนี่ย พ่อค้าก็ได้แต่มัดก๋วยเตี๋ยวนี่แหละไม่ได้มัดใจหรอก
นี่มุกตลอด
<laughs> เอาถุง
จะใส่อันนี้
ถุงอะไรก่อน
อะไรก็ได้ใบหนึ่ง
ต้องเข้าไปซื้อในเซเว่นก่อน
เงินพอค่ะ
<laughs>
เอาอีตะวันเราใส่เนี่ย
เออ
เออเอาก็เอาใส่ด้วยกันมันจะได้ไม่เปลืองถุง การที่เราจะใช้ถุงเราต้องใช้ให้มันประหยัด
ใช้คุ้มค่า
เออ ถ้าใส่แล้วทางหนึ่งก็ต้องปิ้นกลับมาใส่อีกทางหนึ่ง
เหรอ
เออ
ใช่
อุ้ย
เพื่อจะได้คุ้มค่า
พ่อมันจะเป็นน้องให้น้อง
<laughs>
นี่